สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม R นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่สิบสาม นะครับ ที่เรา จะมาเรียนรู้โปรแกรม R นะครับ ผ่านสถิติตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็น MDS นะครับ ตัวนี้จะนิยมเรียกชื่อย่อกันนะครับ MDS ก็คือ Multidimensional Scaling นะครับ คำว่า Multi-Dimension Dimensional Scaling นั้นนะครับ นิยมเรียกว่าเป็น MDS นะครับ ทีนี้ตัว MDS นั้นนะครับ เป็นการวิเคราะห์มาตรวัดพหุมิติครับ เป็นเทคนิคเพื่อที่จะอธิบายข้อมูลวิธีหนึ่งนะครับ เมทริกนะครับ สร้างมาจากข้อมูล ที่ไม่เหมือนกันครับ เช่นความนิยมของสินค้าหรือระยะทางระหว่างเมืองนะครับ ความต่างของ กันความต่างกันของข้อมูลนั้น แปลผลให้เป็น ภาพของระยะทางครับ หรือ distance นะครับ ที่เป็น หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม มิตินะครับ โดยพิจารณาจากระยะห่างระหว่าง สอง จุด ถ้าเกิดอยู่ใกล้กันก็คล้ายกัน แต่ถ้าอยู่ห่างกันก็ไม่คล้ายครับ ลักษณะนี้นะครับของ MDS นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบกับ Factor Analysis นะครับ เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพนะครับ Factor Analysis กับ MDS นั้นเป็นเทคนิควิเคราะห์ข้อมูลหลายตัวแปรหลายมิติเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นการปรับลดขนาดข้อมูลนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แต่ความแตกต่างระหว่าง Factor Analysis กับ MDS นั้น ก็คือ Factor Analysis นั้นให้ความสัมพันธ์กับมิติองค์ประกอบนะครับ แต่ว่า MDS นั้นไม่ได้สนใจองค์ประกอบกับมิติครับ Factor นั้นใช้ correlation วิเคราะห์ แต่ MDS นั้นใช้ similarity กับ dissimilarity นะครับ ใช้ความเหมือนใช้ความแตกต่างวิเคราะห์นะครับ ใน Factor นั้นใช้การหมุนแกนหาความสัมพันธ์ครับ ว่า หมุนแกนแบบนี้นะครับ ตัวชี้วัดหรือ item นั้นมีความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหน ในขณะที่ MDS นั้นดูตำแหน่งและระยะห่างนะครับ ระหว่างจุดของข้อมูลใช้เป็นตัวหลักนะครับ ตัวสำคัญสำหรับการแปลผล ทีนี้นะครับ ในตัว MDS เองก็จะมี Metric กับ Non-Metric MDS นะครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่าง MDS นะครับกับ M N MDS นั้นก็ อยู่ที่มาตรวัดของตัวแปรตามนะครับใน Metric ถ้าเป็น MDS นะครับ บางทีก็จะเรียกว่าเป็น Classical นะครับ Classical MDS ก็จะเป็น Interval กับ Ratio นะครับ บางทีก็จะเรียกว่า พี ซี โอ เอ นะครับ Principal Coordinator เอ่อ coordinate นะครับ principal coordinate <laughs> principal coordinate analysis นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะแปลงเมทริกให้เป็นระยะทางเป็นชุดพิกัดนะครับ เพื่อประมาณค่าระยะทางเสมือนวัดมาจากระยะทางจริงนะครับ ตัวนี้นะนะครับ ทีนี้นะครับไอ้ที่จะใกล้เคียงสุดๆนะของ พี ซี โอ เอ ก็คือ พี ซี เอ นะครับ ซึ่งเป็น Principal Component Analysis ดังนั้นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่าง พี ซี โอ เอ กับ พี ซี เอ นะครับ พี ซี โอ เอ นั้นนะครับเป็น Principal Coordinate Analysis นะครับ Principal Coordinate Analysis กับ Principal Component Analysis ชื่อคล้ายๆกันนะนะครับ แต่ว่าคนละอย่างกันนะครับ ทีนี้คำสั่งที่ใช้ในการวิเคราะห์ที่ผมแนะนำเนี่ยมี สองคำสั่งนะครับ ซี เอ็ม ดี scale กับ ดับเบิลยู ซี เอ็ม ดี scale นะครับซึ่งทั้งสองตัวนั้นนะครับจะให้ผลเหมือนกันนะครับคำสั่งนี้จะให้ผลเหมือนกัน โดยที่ผมจะใช้ข้อมูลระยะทางระหว่างจังหวัดไปถึงจังหวัดนะครับจำนวน ยี่สิบหก เมืองนะครับมาวิเคราะห์ดูนะครับ อันนี้เป็นเมืองในประเทศไทยนะครับ ก็จังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์นะครับ อันนี้เป็นบางส่วนนะนะครับ ก็ยังมีจังหวัดอื่นๆนะครับ เช่นสระบุรี เชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ตาก สุโขทัยนะครับ สระบุรี กรุงเทพ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ เราจะเห็นว่าตัวฟังก์ชัน C ซี เอ็ม ดี scale นั้นนะครับ ก็วิเคราะห์ข้อมูลออกมาจะเห็นว่ามีการเกาะกลุ่มอยู่ประมาณ สาม กลุ่มครับ ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นภาคอีสานนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นภาคเหนือ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกรุงเทพภาคกลางนะครับ นี่ก็คือตัวฟังก์ชัน ซี เอ็ม ดี scale ครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู ซี เอ็ม ดี scale นะครับ ก็ให้ผลเหมือนกันนะครับ ให้ผลเหมือนกัน แต่คนละแพ็คฟังก์ชันนะครับ คนละแพ็กเกจ คนละฟังก์ชัน โดยตัวแรกนั้นเป็น stats นะครับ อันนี้เป็น default ของโปรแกรมที่มีแพ็กเกจตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Vegan นะครับ Vegan ตัวนี้ก็จะใช้วิเคราะห์พวก Pernoma ด้วยนะครับ ตัวนี้ แต่เราสามารถนำมาวิเคราะห์ตัว MDS ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านเปิดมาก่อนเลยนะครับ เปิดโปรแกรม R มาก่อนนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม R มานะครับ ผมว่าจะขยายนิดนึงอ่าโอเคครับ ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นแพ็กเกจที่ใช้หลาย ๆ ตัวรวมกัน ผมก็จะรันพวกนี้ไปเลยนะครับอันนี้ก็ run ไปนะครับ พวกนี้นะ จริงๆแล้วอาจจะใช้แค่แค่ สอง ตัวนะ มี vegan นะครับ กับตัว default ของโปรแกรม ตัวนี้ตัวอันนี้ก็ run โปรแกรมไปแล้ว ทีนี้เรามาดูตัว Data บ้างนะครับ ตัว Data เป็นตัวนี้นะครับ ข้อมูลเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็มีจังหวัดเลย ระยะทางจากจังหวัดเลยไปที่หนองคาย ร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร จากเลยไปที่อุดรธานีนะครับ ก็ ร้อยสิบสี่ นะครับขอนไปที่เลยไปขอนแก่น สองร้อยเจ็ด นะครับ ลักษณะนี้ก็คือข้อมูลนะครับ ระยะทางนะครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่ Data นะครับ ทีนี้ เราจะต้องทำให้เป็น matrix ก่อนนะครับ ก็ run ไปนะครับ นี่เราก็จะได้ matrix มา ดูรายละเอียดเกี่ยวกับ matrix ดูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ดู เจ็ด row เจ็ด คอลัมน์นะครับอันนี้ก็จะเป็น เจ็ด row เจ็ด คอลัมน์ที่เรานะครับทำเป็น matrix แล้วนะครับ ก็คล้ายๆกับตัว Data นะครับ ทีนี้เราก็มาสู่กระบวนการถัดมาก็คือวิเคราะห์ MDS นะครับ โดยใช้ ซี เอ็ม ดี Scale นะครับ ก็กด run ไปอันนี้นะครับ วิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วดูผลบ้าง นะครับ นี่คือผลนะครับ จากนั้นเรามาดูพอตกราฟดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะขยายนิดนึงนะครับ อันนี้จะขยายนิดนึง นี่คือข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ เราจะได้มานะครับ ข้อมูลจะที่ ที่จะเป็นกราฟนะครับให้เรานะครับ อันนี้จะเห็นว่าเป็นจุดนะนะครับ แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ถัดมาก็ run ต่อครับ แล้วก็ run อีกทีหนึ่ง อันนี้เราจะได้ชื่อตัวแปรละ เดี๋ยวดู output ดูครับอ่ะอันนี้จะเห็นว่านะครับกรุงเทพจะอยู่กลุ่มนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตัวนี้เป็นภาคเหนือ นะครับ ลักษณะนี้ อันนี้ก็คือใช้ ซี เอ็ม ดี เอส scale นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกสเกลหนึ่งครับ ตัวนี้ใช้เป็น MDS สอง ครับ แล้วก็ run นะครับ run ไปแล้วนะครับ MDS สอง ได้มาแล้วดูดูค่าครับ นี่คือค่าตัว MDS สอง ครับ นะครับ ตัวนี้ MDS สอง จากนั้นมาพอตกราฟกันนะครับพอตกราฟแล้วก็ แล้วก็เพิ่มตัว ชื่อนะเพิ่มชื่อกลุ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มชื่อตัว เคสนะครับ หรือจังหวัดเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูภาพกว้างๆนะครับ จะเห็นว่านะครับตัวนี้นะครับเหมือนเดิมครับเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู ซี เอ็ม ดี นะครับ ทีนี้นะครับเราเราอาจจะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ แต่จะแต่จะเปิดตัวนี้ดูแล้วก็ run ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับโอเคเราก็บีบให้เล็กลงหน่อยนึง นะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นภาพ นะครับอ่า แล้วก็ตัวผมจะไว้ตรงนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็กดนะฮะผมจะ run อันนี้ run ตัว MDS สอง ไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้เป็น จุดนะครับ เป็นจุดนะครับ แล้วก็ก็จะเปลี่ยนเป็นข้อความครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเห็นภาพเหมือนกันครับว่า มีการนะครับ วางตำแหน่งนะครับของ พิกัดตัว coordinate นั้นเหมือนกันระหว่าง สอง ฟังก์ชันนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการวิเคราะห์ MDS ที่ มาตรวัดหรือตัวแปร target นั้นเป็นค่าต่อเนื่องนะครับ เป็นค่าต่อเนื่อง เราก็จะได้ภาพนะครับแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปเสนอได้นำไปในนำไปใช้ในการนำเสนอดูการจัดกลุ่มหมวดหมู่นะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวก เอ็น MDS นั้น ก็จะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอเฉพาะตัว MDS Multi Dimensional Scaling ครับ ตัว MDS นั้นเป็นการวิเคราะห์ความแตกต่าง โดยใช้พิกัดนะครับจำแนกความเหมือน หรือความแตกต่าง การวิเคราะห์ MDS ใน R นั้นยังสามารถวิเคราะห์ได้ในหลายแพ็กเกจหลายฟังก์ชัน นะครับ ยกตัวอย่าง ห้า ฟังก์ชันข้างล่างนะครับ อันนี้มาจากแพ็กเกจต้นต้นเรื่องนะครับ ก็หมายความว่าเราโหลดแพ็กเกจพวกนี้มาแล้วก็ใช้คำสั่งฟังก์ชันพวกนี้ได้เลยนะครับ ในการวิเคราะห์ MDS ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ